ทุกคนสวัสดีค่ะ นี่เราก็ได้เปใหม่มันมีอีก มันมีสองเป ก็มีตรงครัวกับตรงนู้น แต่เรามานอนตรงนี้เพราะว่ามันสบายดีนะคะ นี่ ไม่ใช่นานะ ไม่ใช่นานะ บ้านล้วนๆ บ้านล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะลงแล้ว อะไร เฮ้
ไม่ร้อนเหรอ ตรงนี้ผมจะเอากำลังมาถึง ตรงเนี้ย มาใส่ตรงนี้
นี่ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยอุ้ยมือบัง อ่ะเห็นตรงนี้ไม่ได้แล้วนี่นะคะบ้านล้วนๆเลย นี่ เราเราถ่ายคลิป เราถ่ายคลิปขี่จักรยานไปแล้ว แต่ว่ามันมันบั๊กอะทุกคนมันบั๊กมันก็เลยอันนั้น ไฟล์มันหายนะคะ นี่เรานั่งเปอีกครั้งแหละ คือเปมันสูงมาก นี่ เออก็มาโมโมจูโมจะไอไปกาฟังกี้ I love you so bilang papa pamantu kasusia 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 nih Suklabem ไม่ใช่นา เราจะเก็บกล้องให้ดูว่าไม่ใช่นาจริงๆ นี่นะคะไม่ใช่นาเลยนะ อันนี้เป็นบ้าน บ้านนะคะ บ้านล้วนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะตั้งกล้องนะคะ เออโอเคโอเคตั้งกล้องตรงนี้เฮ้ยมันตั้งไม่ได้ปะโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายไกลๆเลยนะ เราจะถ่ายกล้องไกลๆหน่อย ขอลงก่อนโอเค หรือแบบเดิมดีกว่า แบบเดิมดีกว่าใช่ไหม โอเค โอเค คนชอบอย่างนี้นะ ก็จัดให้ ไม่ เดี๋ยวเราก็จะใช้ชีวิตอยู่บนเปล นะคะ <laughs> คุยกับทุกคน เออ ทุกคนมีวันหนึ่งใช่ป่ะ อากาศโทรหาเพื่อนนะ แล้วเพื่อนบอกว่าแชร์หน้าจอ แต่มันไม่เห็นหน้าจอเพื่อนเลย สงสัยว่าเพื่อนกดผิดน้องมั้ง อากาศก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งกับปู่ก่อน อันนี้แดดมันไล่ละ โอเคนะคะ เราต้องเปลี่ยนที่ตั้งกล้องแล้ว รองเท้ามันตั้งกล้องอยู่ โอเคค่ะ ใครนะคะ มาแล้ว นี่ ตั้งตรงตูดปู่ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ที่เห็นเปตรงนู้น ตรงนู้นก็มีนะคะ แต่ว่ามันแดดกว่านี้อีก เดี๋ยวมาพาไปดู นี่ก็จะเป็น อันหนึ่ง อันหนึ่งนะคะ มีคนนอนอยู่ โอเค แล้วเราก็จะพาไปอันที่สอง อันที่สองก็แดดไล่เป็นที่เรียบร้อย